โอ้โหดูแม่ครัว เมนูอะไรคะวันนี้
ต้มยำ
ต้มยำอะไรคะ
กุ้ง ต้มยำกุ้งเผ็ดนางฟ้า
อืม ใส่ เห็ดนางฟ้า
ซึ่งไม่เผ็ดด้วย
ขอเผ็ดมาก
ต้มยำ ไม่รู้ว่าวันนี้มีพริกไหมอะ
เก่งวันนี้กลับมาก็สระผมทำกับข้าวเมื่อวานก็ทำกินหมดเกลี้ยง
ตอนแรกว่าจะไม่สระนะแต่ว่า
ร้อน
ไม่ใช่
หัวเปียก
คือหนูต้องสระวันเว้นวันซึ่งไม่มีใครสั่งด้วยแต่อยากสระวันเว้นวัน
เหงื่อ อ๋อ น่ารัก
ไม่รู้ทำไมด้วย
เก่งภูมิใจในตัวลูกค่ะอุ้ยหอมฉุย
อยากสระก็จะวันแล้วก็จะสระวันพุธวัน
โอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปเลย ไปเลยไปเลย
อ่ะ ต้องระวังนะคะระวังหม้อคว่ำ
ใส่เห็ดเลย
โอเค
ใส่เห็ดลงไป จริงๆอะทั้งหมดที่ใส่เห็ดได้หมดเลย
อย่าเยอะมากลูก อ่ะพอแล้วแหละกินกับแม่สองคนเนาะ
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่คืออะไร พอแล้วเยอะไป เนี่ย
ไอ้
ไม่เป็นไรล้างได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดับเตาก่อนพอแล้วพอแล้ว
กรีด กรีด มันก็เล็กตัวเล็กลง
เมื่อวานนี้ก็ต้มสองถุงเหรอ
โหเยอะกินเยอะขนาดนี้ได้เหรอ
ถุงละ20
อุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องโตแน่
อย่าคนมันนะคะเดี๋ยวมันมีกลิ่นให้มันเดือด
แม่ครัว
จับด้ามกุ้งไม่ได้ด้วย
เอาผัดเร็วๆผัดเร็วๆ
เร็ว
เดี๋ยวนี้ชอบทำข้าวกินเอง อ่ะผัดอีก พอผัดอีกเราก็ใส่กระเฉดลงไป
ใส่เลย
ผัดเร็วๆผัดเร็วๆ
ใส่เลย
ผัดเร็วๆค่ะ อ่ะพี่ผาใส่ น้ำมันหอย
ค่ะ เดี๋ยวน้องดิ้นนะ
สองเหยาะลงไปเลยอีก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  โอเคพอ ใส่น้ำลงไปนิดนึงเทลงไปเลยลูกแล้วก็น้ำตาล
พอไหมคะ
อีกนิดนึงโอเคพอประมาณนี้ น้ำตาลช้อนหนึ่ง โหดูท่าจับทัพพีอลินอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็น
ช้อนหนึ่ง จับเหมือนไม้ปิงปอง
โอเค อ่ะ มืออย่าไปเท้ายืนห่างๆหน่อยมันจะกระเด็น โอ้โหน่ากินจังเลย
นะ
เก่ง
ทั้งน่ากินทั้งน่ากลัวเลย อีกใจหนึ่งก็อยากกินอีกใจหนึ่งก็กลัว
ดูท่าจับครับพี่ <laughs> ท่าจับเนาะ
เมื่อย
ดูท่าจับ พอยัง